โคโรล่าครอสครับคันนี้เป็นรุ่นรองท็อปพรีเมียมไฮบริดนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าสีนี้เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆนะกับสี Matte Stream นะครับภายในดำนะครับ ออปชั่นคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าราคาเนี่ยเท่าเดิมฮะ194,000 บาทนะครับได้ระบบไฮบริดนะฮะเครื่อง 1.8 ลิตรนะครับผมและแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะได้แบตใหม่แล้วนะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ดีไซน์ใหม่นะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ 18 นะฮะระบบ Toyota Safety Sense นะครับเตือนก่อนการชนตกนอกเลนนะครับ ระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับแล้วก็ <coughs> Dynamic Radar Cruise Control นะครับก็ให้มาแล้วด้วยนะฮะพร้อมกับระบบ Blind Spot Monitor นะครับเติมแบบนั่นเองนะฮะ Keyless นะครับ Push Start เบาะหนังเบาะไฟฟ้านะครับผมที่พิเศษมากเลยคือประตูท้ายครับเป็นแบบ Kick Sensor นะครับเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบกันหนีบนะครับผมใครสนใจนะฮะราคา 194,000 บาทครับ โปรโมชั่นดีมากนะครับตอนนี้ครับสอบถามเลยนะครับสวัสดีครับ